สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม Camtasia กันนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ติดตั้งเป็นใน อี พี ที่ หนึ่ง แล้วนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Camtasia ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาของโปรแกรมเป็นประมาณนี้ ผมจะแบ่งตัวของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ให้ทุกท่านเห็นว่า เอ่อ สามส่วนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ เป็นส่วนที่ที่ผมล้อมรอบกรอบสีแดงๆเนี่ยนะครับ ก็คือส่วนของที่เราใช้ในการเลือกเมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับ การแทรก media หรือว่าไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ เป็นการเก็บ แล้วก็เรื่องของ library นะครับ ที่โชว์ในเรื่องของ เอ่อ ไฟล์ต่างๆที่เก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็ favorite ก็คือการที่เราอะไรที่ใช้ใช้บ่อยๆ ก็จะตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ การทำเป็นข้อความเข้ามานะครับ การใส่ transition ครับ การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ทำ animation แล้วก็ mouse cursor นะครับ เรื่องเสียงแล้วก็อื่นๆด้วยในเมนู more ตัวนี้นะครับ อันนี้คือส่วนแรกที่ผมที่ผมจะให้ทุกท่านรู้จักนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ผมจะล้อมรอบด้วยกรอบสีน้ำเงินนะครับ ส่วนที่สองนี้นะครับ เป็นคือส่วน preview เป็นส่วนที่เราจะเห็นครับผมวิดีโอที่จะปรากฏนะครับ เมื่อเราทำการตัดต่อเนี่ยนะครับ มันจะปรากฏในช่องดำๆช่องนี้นะครับ ก็ อะไรที่เห็นในช่องนี้จะไปปรากฏเมื่อ export เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ในกรอบสีน้ำเงินนี้นะครับ ผมก็จะมีเมนูเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยคือเรื่องของ pointer เนาะ ใช้เมาส์นะครับ เรื่องมีการ crop นะครับ หรือว่ากำหนด เออเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการมุมมองการมองเห็นได้ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือเป็นการ export ครับ คือการอยากจะเซฟออกมาเป็นเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยก็กดที่ export ตัวนี้นะครับผม ด้านล่างครับ อ่า แถบตัวของ ปุ่มเล่นเนาะ ปุ่ม play นะครับ กดปุ่ม play ได้นะครับ เพื่อให้วิดีโอมันเล่นนะครับ หรือว่าจะกด ปุ่ม space bar ที่คีย์บอร์ดก็ได้ให้มันเล่นนะครับ ก็จะมีตัวของ แถบบอกเวลาอยู่นะฮะ มีเวลาบอกนี้ด้วยนะครับ ด้านนี้เป็นโหมด property นะครับ กดคลิกเพื่อดู property ต่างๆได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นส่วนของที่ผมล้อมรอบด้วยสีส้มนะครับ เป็นส่วนที่ผมเรียกว่า timeline แล้วกันเนาะนะครับ เป็นส่วนที่จะมีคลิปวิดีโอครับ จะมาวางอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการตัดต่อในในช่องสีส้มนี่แหละครับ ก็จะมีเวลาบอกว่าช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ นี่คือส่วนของ timeline ก็จะมีการให้เลือกตัดวิดีโอได้นะครับ มีการขยับนะครับ ปรับ sound อะไรตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามส่วนนี่คือสามส่วนของตัว Camtasia นะครับอ่า ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับส่วนของ แถบ ไทม์ไลน์เนาะเห็นไหมครับ ก็จะมี undo นะครับ ย้อนกลับนะ redo cut นะครับ copy วางเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือการตัดคลิป เช่นหรือว่าคลิปยาวๆหนึ่งท่อนนะครับ เราสามารถหั่นเป็นสองท่อนได้ก็คือตัวนี้นะครับนี่คือการ capture เนาะแล้วก็มีการเอ่อ เขาเรียกว่าขยายนะครับซูมหรือขยายไทม์ไลน์ให้ให้สั้นให้ ซูมนะครับ เป็นการซูมหรือขยายไทม์ไลน์ให้มันดูเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นได้นะครับ เพื่อดูภาพรวม ต่อมาคือตัวนี้ครับผมอ่าผมเรียกมาว่า cursor นะครับ cursor ตัวนี้ครับ เมื่อ cursor วิ่งผ่านจุดไหนครับ จุดนั้นจะแสดงในช่อง preview ช่องตัวนี้ นะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าผมยังไม่มีคลิปวิดีโอเนาะมันเลยยังไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ ตรง cursor นะครับจะมีให้ท่านเห็น สอง อันคือแถบสีเขียวและแถบสีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะนะครับ อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นการกำหนดครับจุดที่ เริ่มต้นและจุดที่สิ้นสุดครับอ่าเป็นการ mark ได้นะว่าอยากจะให้ตัดต่อช่วงไหนนะครับ ก็เกิด เหมือนเป็นการไฮไลท์ช่วงไว้ เช่นต้องการอยากจะเอาช่วงนี้ออกก็ก็กด สีเขียวตรงนี้สีแดงตรงนี้นะครับ จุดเขาเรียกจุด in และจุด out เนาะนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete เพื่อลบออกได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ตัวของ cursor นี้ใน อี พี ต่อไปนะครับ ให้รู้นะครับว่านี่คือ cursor นะครับ ก็จะมี track ปรากฏอยู่ครับ เป็น track ที่ หนึ่ง และ track ที่ สอง นะครับ ตัวนี้ก็ track ในที่นี้คือเป็นการเมื่อเราแทรกวิดีโอเข้ามาครับ หรือแทรกเสียงเข้ามานะครับ มันจะปรากฏอยู่ใน track เหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ กดบวกตัวนี้เพื่อเพิ่ม track ก็ได้นะครับ ขยับตรงนี้ได้หมดเลยเนาะ แล้วแต่เราจะปรับนะครับ ตรงนี้เป็นการ adjust all track highlight คือเป็นการซูมนะครับ เพื่อให้ track มันมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลง ปรับได้ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตัวของโปรแกรมนะครับ Camtasia นะครับ ในมอก็จะมีเรื่องของ Audio Effect นะครับ Visual Effect นะครับหมดเลยนะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยครับก็จะโชว์ในแท็บตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บก็จะโชว์ นะครับ Annotation นะครับ Transition นะครับ การเปลี่ยนภาพนิ่งมีอะไรบ้างนะครับ Behavior ครับก็คือ ภาพตัวอักษรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะนะครับ Animation นะครับ จะเป็นการซูมนะครับ ซูมวิดีโอได้นะครับ Cursor นะครับ เวลาเราต้องการที่จะใช้เมาส์นะครับ ให้เห็นเมาส์นะครับในการขยับเนี่ยก็เลือกได้เช่นจะให้มีวงกลมนะครับ มีสปอตไลท์หรือว่ามีตัวไฮไลท์อยู่ด้วยนะครับรวมถึงวิธีการถ้าเกิดคลิกเมาส์นะครับจะปรากฏอะไรนะครับ คลิกเมาส์ซ้าย คลิกเมาส์ขวาปรากฏอะไรตรงนี้เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ voice นะครับ อันนี้ทำเรื่องของเสียงเนาะนะครับ สามารถอัดเสียงเข้าไปในหัวข้อนี้ได้เช่นกันนะครับ Audio Effect ครับ เป็นการจัดการเสียงครับทำเสียงเนาะเร่ง speed ได้ fade in fade out ได้เลยนะครับ Noise remover นะครับ ก็คือลบ noise ได้นั่นเองนะครับ Visual Effect ครับเลือกใส่ Effect ให้กับตัววิดีโอได้นะครับ มีเรื่องของใส่ คำถามเข้าไปนะครับ ในตัวของวิดีโอได้เลยเป็น Interactive นะครับ แคปชั่นก็คือใส่แคปชั่นใส่ข้อความในวิดีโอครับ และนี่นะครับก็คือเมนูต่างๆนะครับของโปรแกรม Camtasia ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ